สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม นี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ ก็ยินดีต้อนรับครับ ทุกท่านนะครับผม อ่ะมาดูเดก้าครับของดีอยู่ไม่นานครับ FC ของดีอยู่ไม่นานนะครับ เพราะว่านี่ครับ วันเดียวครับ เรียบร้อยจัดส่งเลยครับนี่ เจอกัน พลิกแบบตัวแยกไหม พอแม่นมันมีมังกดมังกลางเออนั่นน่ะ งัดขึ้น มีเดือยมีเดือยไหมเออนั่นน่ะเดือยนั่นแหละงัดอีกไล่นึงอ่ะพลิกอีกไล่นึงอ่ะ พลิกเดือยมันอ่ะกดเดือยแห้ง เออ นี่ก็มาถึงเราปลดโซ่ครับ เตรียมเอาลงนะครับ ไม่ต้องรอ จัดส่งถึงหน้าบ้านครับ 200,000 บาท คุ้มมากครับ อ่ะ เก็บโซ่ครับ เตรียมมาลงครับ เบาดิแบกสู่จนใจครับหลาย หลายเสียนหมด
อันนี้นั่นยกกันโฟกัสเส้นเล็กอยู่แล้วไม่ทำหรอก
ร้อยแล้ว
ไม่ทำหรอก
เอาลองเอาตรงไหนได้200,000เอา
เรื่องรถประการเป็นโกน500,000แต่อยู่เป็นเรียนมาบ้านน้องที่ตำแหน่งมา ก็รู้ อะไรการเนาะ
เอาเลย
อ๋อ กำลังเจรจาราคากันไปต่อครับไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหม ไปต่อหรือพอแค่นี้
เรื่องไปแล้วก็ทำใหม่ ทำยังไง
เรื่องอะไร
ทำมันได้
6 เฮด 6 เฮดเท่าไหร่เอง
โอ้ยทำไมขาย550,000อยากกันเสือน้องเอ้ยของเราเบรก
ปวดหัวเลยรถ200,000
เชิญเอาลงเร็ว
เดี๋ยวถึงจะเอาลงเด้อไอ้มันขับลงเองไอ้มันขับลงเอง
ยังดีเครื่องดีไป
เบรกเบรกดี
ลงเองก็เชื่อดี
ไป
ไปมึงสมราคาอยู่มือ350นั่น
ตายก็ตายน้ำรถนี่ละอย่าไปตายน้ำเราไป
ไปดีก็กินเหล้าตายไอ้มัน
ขึ้นไป
อ่ะ
ตายในนาทีเนี่ยดีที่สุด
เออแมนว่ะ
เกี่ยงกันลงครับ ลงแล้ว46ลง
ไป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 
เดี๋ยวกูไปซื้อเอ็มร้อยก่อน
เสียมเลย
เอา ยูโฟนั่นด้วย ซื้อชุบพ่นน่ะเรียบร้อยไปเอาลงเร็ว ต่อตัดฟ้าเอาเศษเล็กไปขาย เศษเล็กมา3 มื้อเลย
ว้ารถเยอะมากครับนี่ รู้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนครับ เขาค่าเกียร์ไปเด้อปลดเกียร์ว่างเนี่ย อู้เกียร์ใหญ่ครับเฮียโดใหญ่ โอ้ เอาลงครับ
เฉลยอยู่นะ
เอาเดก้าได้ไหมเนาะ ตามซะเลยเอาหัวเดก้าได้เนาะ <laughs> อ่ะ เกียร์มาลงครับ เกียร์ถอยมันซ้ายสุดลงล่าง เกียร์ใหญ่เกียร์ใหญ่ตัวนี้200,000ครับคุ้มมากครับ ไม่รู้ว่าจะแยกอะไรขายหรือจะปั้นขายเป็นคันนะครับ ก็ต้องถามนี่ครับ ส่วนการยาง ทางพาด
ใช่ใช่ชุดนะ ใช่
เกียร์ถอยซ้ายสุดลงล่าง เอา มาลุ้นกันนะครับว่าเอ้ยเบาลูกพี่เบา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  เอาให้ขับลงเองครับ ผมไม่กล้าขับลงให้ครับเพราะว่าสภาพรถมัน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ แต่เบรกดีครับ เบรกที่หัวทิ่มเลยครับ โอ้โห เบรกมาอยู่ครับ เฮ้ย เงินไหล ปนาดอกเนาะปนาตัวกันดอกเนาะ เก็บหางเก็บหาง เด็ด เด็ด โอ้โหแรงครับแรง โดดเป็นโดดครับ แหม เอาลูกน้องเอาลงแล้วลูกพี่ขับได้ครับ ปลอดภัยครับ โอ้ รถเปล่าครับ รถเปล่าควันท่วมเลยครับ ไปแล้วครับ นี่ขับโชว์ครับ แหม โอ้ สุดจัดครับ แถวนี้ ดงรถนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม ดูกันไปตามเนื้องานนะครับ เอา เรียบร้อยเราก็เข้าที่เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ไปเอาอะไรต่อก็ว่ากันไปครับ เราจะไปเอาอะไรติดตามกันนะครับ เราไม่ได้หยุดแค่นี้ครับ มีโปรเจกต์ต่อไปครับ เอ้า ยังไงก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ